Just give me a reason to keep my heart beating. Don't worry, it's safe right here in my arms. As the world falls apart around us, all we can do is hold on, hold on. Take my hand.
กดแล้ว กดแล้ว
เสียงใครปิดประตูเล่นนะ
สัตว์กูกดแล้ว
แล้วกดไปดิ
กดแล้วแม่เจ้า เจ้าน่าตื่นเต้นมาก
เป็นที่อะไร
มันกดถ่ายแล้ว
นี่อะไรครับ
เป็นเหี้ยอะไร
มึงให้เวลากูปิด ปิดหน้าต่างบ้านหน่อยมึงจะดีมากเลยเนี่ย
ไม่เอาไม่ให้
ไม่ให้ ลมเย็นดี
เออ ไปปิดซะ
เออว่ะ ถ้าเปิดลมมันก็เย็นนะ
เออ มึงแนะนำตัวดิหาแขกรับเชิญ
เปิด
เออมึงพูดมากมานานแล้วเนี่ย
อีแขกรับเชิญมึงพูด
มึงก็รู้ว่ากูพูดมาก
มึงพูดอีแขก
ไม่ใช่
พูดอะไรอ่ะ
หมอมึงก็แนะนำ
ใครแขก
เอาเตียง
ตัวดิอีแขก
ใครแขกอ่ะ
อ้าวหรือมึงจะเป็น
มึงอะ
หรือมึงจะเป็นเศษเสี้ยวของแขกรับเชิญอ้าว
โอ้โอ้
เอาเอาเป็นไร
เอาไอ้ชื่อลีลาอะไรวะเนี่ยเร็วๆ
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟสนะ
เล่นนะ
เฟสนะ เอ้าแบบ
เอาอะไรไม่มีอะไรจะพูด
เอามึงก็พูดไปดิกูฟังอยู่
ก็ไม่มีแล้วก็มีแค่นี้ไงก็แนะนำไปก็ชื่อเฟสไง
กูเป็นพิธีกรร่วมสองคนมึงเป็นแขกรับเชิญมึงก็ต้องพูดดิไอ้ห่า
เออ
บ้า พิธีกรต้องพูดดิ ไม่ใช่เหรอต้องพิธีกรพูดไม่ใช่เหรอ
อะไร
เออสวัสดีนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในการรายการ
เออ
N A M นะฮะ แล้วก็จะอยู่กับแขกรับเชิญชื่อ เบเบเบบาบีบีบีบาบีบีบู
บีบีบีบาบีบีบู
เออ สักอย่างนะฮะ อืมอืมอ่ะ กูพูดแล้ว
เออเออใครมีอะไรกินบ้างวะหิว
นั่นน่ะดิ กูก็หิวเฮ้ย
เคี้ยวหลอดอยู่ในกินไหม
กูบอกว่าให้คุยเรื่องนี้มันก็เข้าเรื่องหากินตลอดเลย
เออกูทอดไข่เจียวไว้มากินได้นะ
เอาเร็ว
กูไม่ว่าอะไร
ๆเออ มึง มึงแนะนำตัว แล้วมึงอยากจะเล่นเกมอะไร มึงเป็นแขกรับเชิญ
มึงต้องตัดช่วงนี้นะเว้ยเนอะ
<laughs>
ตัดเข้าสู่ช่วงโฆษณา เร็วๆ มึงอยากเล่นเกมอะไร
ไอ้เฟ่
อยากเล่น
ไม่ครับ
ไอ้สัตว์แม่งตะโกนไปแต่ไกลเลยไหมครับ
อยากเล่นแต่ซิมสี่
มันออนไลน์ได้ไหม
ไม่ได้
เออ เอาอะไรที่มันเล่นได้ดิ
ไม่ครับโอเคโอเคเฟซเล่นได้คอมแม่งนูบ
ไม่ อ้าว
อ่าเล่น Minecraft โอเคครับ แขกรับเชิญของเราจะเล่น Minecraft งั้นเกมต่อไปเราจะเล่นก็คือเล่นกันสามคน
แล้วจะให้กูเล่นเลย
คือแขกรับเชิญหนึ่งคนและพิธีกรสองคนนะฮะ ก็จะเล่นเกม
นี่มึงจะให้กูเล่นเหรอ
Minecraft นะฮะ ไม่ต้องพูดเงียบปากไปกูพูดเอง
เอ๊ะหันฟังกูก่อนได้
ไม่ต้องเลยเงียบไป
มึงฟังเดี๋ยวมึงจะง่ายต่อการคุยกับกูมากเลยเนี่ย
ทำไม
กูไม่ได้ กูไม่ได้รับสายมึงในคอมนะเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ย
ในโทรศัพท์ไง
รู้
เออ
เออ
เออ เออ เออเออมีคำอะไรคำอะไร
เออใครเขาก็รู้ไอ้ควาย
ไอ้เชี่ยแม็กแม่งเสียมาแต่ไกลเลย
ใครด่ากูไอ้ควายวะ
<laughs>
เสียงแม่งถูกใจลิบโลด
เอา
อ่าเกมที่เกมที่เราจะเล่นเกมต่อไปก็คือเกมเกมอะไรอ่ะ
ไม่จุ๊บ
ไปครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันในเกมนะครับเดี๋ยวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีคลิปบ๊ายบายเดี๋ยวกูรอ
เร็วกะ บาย
บ๊ายบาย
สามนาทีค่อยตัดสาม สอง หนึ่ง